คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ถ้าเรากด warp ในบ้านเราจะ warp อยู่ข้างนอกได้อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
เพราะว่ามัน warp ฟรีถ้า warp ในบ้าน
มันมันอยู่ในบ้านได้กี่ทีแล้วพี่นาทีหนึ่งปะ
สองนาที
สองนาทีเออนั้นผมผมอาจจะออกช้านะ
ปืนก่อนนะ ดูคิงนะ
ฟังนะ วง shouting ที่นี่กว้างมาก กด shouting แล้วพูดกันตลอดนะ
ได้เลย กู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 
ไม่ปากปากหลามสามด้ามอ่ะมึงโฟกัสแค่ปืนพอแล้วแล้วที่เหลือส่วนวงไฟอ่ะมึงปล่อยมึงปล่อยมีดไม้พูไม้เบส เขาเล่นเลย แล้วก็แล้วก็ควีนอ่ะรอจับตัวหลุดแค่นั้น
เอา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไอ้เลี้ยวจะ
มัน warp ยังไงวะไอ้เหี้ย
ไปไปตามคิดเลยแต่แค่หลอดอาจจะไม่ได้ไปมาหาบ่อยนะ
ดูปรับอะไรอ่ะ
พี่กลัวอยู่ไหนอ่ะห้าหนึ่งสอง
อันนี้เอาให้หมดเลยไหม
ห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสอง
เอาให้หมดอะไรเอาให้แค่
คิดไปแล้วนะ ไม่รู้รู้ให้มันมีได้สามสิบไงกินไม่หมดเลยเหรอ
มึงเล่นลุกเหรอ มึงไม่ได้เล่นลุกนะเจไดไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้อง
โอ้
ใช้กรอบ
กระเป๋าเลยนะ
มึงก็ต้องใช้กรอบ
ลุกเขาให้เขาให้เขาให้คนเป็นลุกให้เนี่ยคนลุกเกาะมันเกาะมัน limited เอามาตะตะไอ้เนี่ย
กระเป๋าเลยนะกระเป๋าเลยนะกระเป๋าเลยนะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องให้ จะได้มาหากูมาหากู จะได้มาหากู จะได้มาหากู
ผมเล่นตามพี่ใช่ไหมพี่โต
ไม่ไม่ทันละ
พี่โตผมต้องเล่นตามพี่
ไม่ไม่ดันมาไม่ดันมาไม่ดันมา
เฮ้ยเขาไม่ดันนะเขาเขาออยู่บ้านนะปืนเขายิงยากนะถ้าเรา
ครับผม
ทำไงต่อครับ
น่าจะกด E weapon เนี่ย E open อ่ะ blue เนี่ย
นั่นแหละเขาจะให้เลือกโต้
E ไออันแรกอัน
ใครไปไหมถ้าถ้าถ้า
พี่พี่แบบพี่พี่เล่นอะไรพี่เล่นคิงใช่ปะโอเคไม่ไม่เอเลเอเลเล่นบิชอปเหมือนกันพี่
ใช่ใช่
อ๋อถ้าถ้าก็กดเลือกเลยมัน
เขาเขาอยู่เขาอยู่ฝั่งไหนอ่ะบอกหน่อยได้ปะ
มีอยู่สี่อันลองลองก็ได้ลองลองกดไปเลย
ซ้ายโอเคโอเคโอเค
เพราะ
นะหลอดมีหลังอีกนะ
วันนี้มันลองเว้ยมึงลอง
ระวังหลัง
เลยเว้ย
นี่ดิเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลี้ยวเลี้ยวกูไปหาหลอดนะ
พี่ว้าไปไหนบอกนะ
ฝั่ง ฝั่งขวาของของเอ้ยฝั่งฝั่งฝั่งขวาของฝั่งแดง
ฝั่งขวาของฝั่งแดง
ระวังหลังนะ เลมายังเลมายัง
ฝั่งซ้ายนะผมมอง
เออเออเออมึงมึงโฟกัสปืนโฟกัสปืนโฟกัสปืน
ล้มหรือตายอ่ะหลอด
โฟกัสปืนโฟกัสปืน
ล้มบ้านเหมือนว่าเพื่อนเพื่อนเอาไปทิ้งเพื่อนเอาไปทิ้งอ๋อทิ้ง
เฮ้ยมามามาซ้ำหน่อยได้ป่ะหน้าบ้าน
ไปกดไปกดไปกดไปไปเลยทางไปไปหน้าเลย
ตายตายตาย กูช่วยเพื่อนนะกูช่วยเพื่อนนะเอเลเอเลสมึงอันนี้ดิ มึงเล่นกับเพื่อนดิ
ตรงซ้ายได้ปะแกตรงซ้ายปะกูเข้าไปเล่นลึกให้แกตรงซ้ายได้ยิง
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิง
เดี๋ยวกูปิดตัวชุบนะ จะได้ปิดตัวชุบเลยเพื่อน
ไอตัวนี้น่าจะคิงนะไอตัวหมวกดำน่าจะคิงนะหมวกดำน่า
อุ้ยกูโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมึงระวังมึงระวังฆ่า
กูโดน เอากูโดนคนนี้ฆ่าโดนป้าฆ่า ไฟเผาไม่คิงมันเพิ่ง คิงคิงเพิ่งคิงเพิ่งตายเดี๋ยวโดนไฟเผา คิงตาย ไม่คิงคิงมันเพิ่งตายไม่ใช่เหรอครับผมผมโดนไฟเผาอ่ะ คิงมันเพิ่งตายไม่ใช่เหรอผมก็เลยงงว่าเอ๊ะกูโดนอะไรวะ
ใครโดนยิงบอกเพื่อนด้วย
สวยสวยพี่เป็นคนวาง โดนกูนะถ้ากูเกิดโดนกูนะ
มีตัวแหลมตัวหนึ่งนะมีตัวแหลมตัวหนึ่งนะ
ปล่อยจูปล่อยจูปล่อยจูจู
ออกนะผมออกนะผมออกนะ
เล่นเล่นเล่นวับเหมือนเดิมเล่นเล่นเราวับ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 
เลี้ยวเลี้ยวยิงตัวซ้ายไปเลี้ยวยิงตัวซ้ายไปแครอทดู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 เพื่อนก็บอก
ได้ได้ได้มันโถไปซ้ายนะเขาลัง
กูพร้อมนะกูตัวกูพร้อมนะ ถ้าจะให้บุกบอกนะ
ปืนปืนปืนอยู่ซ้ายมือฝั่งเรานะซ้ายมือฝั่งเราปืน
เขาเกิดหมดแล้วนะ
คิงเขาเกิดอย่าง
ตายเยอะนะตายเยอะนะตายเยอะนะตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
ซ้ายเยอะรับซ้ายหน่อยมารับซ้ายหน่อยรับซ้ายหน่อย
เขาหลังให้เดี๋ยวเขาหลัง
หลังมาหลังมา
มาง่ายเลยแครอทยิงง่ายเลยอย่างเงี้ย
อุ้ยโอ้
ลบพิเศษลบพิเศษนะ
ผมล้มพี่
ล้มพิเศษนะล้มพิเศษนะ
ไม่ตายไม่ตาย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตายเดี๋ย ตายเดี๋ย ปืนตาย
ตาย
ตายให้จูบไม่ตายไม่เป็นไร
ล้มเฉยๆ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 
นอนเล่นไปนะ
ยิงนะโดนยิงโดนยิง
เกิดให้ไหนตรงนั้นอ่ะ
เราเรามาจ้าพี่กัน
หน้าบ้านอ่ะหน้าบ้านเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวค่อยเราเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้เล่นให้ยิงได้
เออติดลำ
ไม่ทันหรอก
สวยเราเราดูมา
ปืนล้มขวานะปืนล้มขวานะ
ไม่ต้องยิงนะหลอดหลอดหลอดไม่ต้องยิงนะหลอดไม่ต้องยิงขวานะเดี๋ยวเล่นไอ้ไอ้เจไอ้ไอ้เล่นเล่นมามาเอ้ยคิงตายคิงตายระวัง คิงตายนะไฟร้อนแรงนะ คิงตายไฟร้อนแรง
ยิงล้มอยู่ มาเอาเพื่อนซ้ายเลยเด็
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ออกไม่ได้นะ
เกาะมีมีเกาะให้เก็บข้างล่างนะมีเกาะให้เก็บข้างล่าง
รูนแทนหน่อยใครว่างเก็บรูนแทนหน่อย
ไอเลสเราว่าเหมือนเดิมเลสเราว่าเหมือนเดิมเลส
ได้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 
โคตรโหดอ่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยมันเปลืองกระสุน
จะวันละอย่างจ้าเลยมัน
ตัวที่ขึ้นหน่อยหัวกะโหลกคือคะแนน
พี่รอตรงนี้เหรอ
ข้ามมันได้
อะไรนะ
รอตรงไหน
warp ตรงนี้ตรงนี้มึงก็ลองกด E ดูเนี่ยเห็นไหมมึงเดี๋ยวกู warp ขวามึง warp ซ้ายเห็นปะ
รถอยู่เลือดยังรถอยู่เลือดยังรถอยู่
โอเค
ที่หลังมาเริ่มรถบอกผมนะพี่
รถอยู่รถอยู่
โอเค
ขวานะขวามาสองนะเป็นรถแล้วขวามา
แครอทยิง
แล้วเป็นรถแล้ว
ยิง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 กดนั่นหน่อย
เอาตัวหลุด
ถ้าจะดันก็ดัน
พี่โต
เลสเลสตามมาเลสเลสเลส
ระเบิดให้แล้วระเบิดให้หมด
นะเขาว่ามาล้วงนะเขาว่ามาล้วง
ระเบิดให้หมดเลยนะ
เฮ้ยข้างหลังนะข้างหลังข้างหลังพี่ซอโดนนะข้างหลังพี่ซอโดนเลสเลสโฟกัสปืน
ที่หลังนะ
เลสเลสโฟกัสปืนเลส
ตาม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 แครอทไปยิงในไฟแครอทไปยิงในไฟแครอทไปยิงในไฟเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาใหม่ไหนไหน
ไม่ตายนะเดินเฉย
ตาปืนที่โต๊ะ
หาอยู่ไหนวะไหนวะปืน
ล้ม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 กันหน่อยกัน
ตายตายเขาจะดันตายระวัง
ปล่อยปลาเล่นปล่อยปลาเล่นปล่อยปลาเล่นตายจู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 ซ้ำจูซ้ำ
เบิร์เลยเบิร์เลย
ยิบศพออกด้วยนะยิบศพออกตายตาย
อุ้ยโทษพี่รีบ
ตายนะ
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนออกมาด้วย
ตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
หลับหลับนะ
มันโดนพี่รีบได้ไงวะจูเล่นกับลูกโป่งหน่อย
เวลาจริงแล้วพอหลอดขึ้นมันตัวเด้งพอเวลาจริง
คิงเขาอยู่ข้างในนะคิงเขาจะเกิดเดี๋ยวผมผมรอเล่นให้
ตัวอยู่ฝั่งขวาอยู่ฝั่งซ้ายให้
ไม่ไม่มึงเออมึงมึงมึงอันนี้ไม่แต่รอรอคิงเขาเกิดอ่ะมึงมามามาดักก็ได้เรารอดักอ่ะ
ไม่เลือดไม่ลดนะ
ใช่ก็รอคิงเขาจะออกมาข้างนอก
เขาจะไม่ออกมา
ใช่
อุ้มศพออกมาก่อนดิ
เออหยิบเอออย่าอย่ามือว่า
อย่าอย่าเผลอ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 ต้องศพต้องไว
รอรอเมคิงด้วยนะเดี๋ยวคิงน่าจะออกมาก่อนเพื่อนเขาเกิดมั้งนะ
ตันถือว่าฝึก skill ละ
เฮ้ยปล่อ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 ยเขาเรียกอะไรรอรอรอแบบตัวปืนอ่ะเห็นนะน่ะนายคิงอ่ะมาสนับอ่ะจูจูเล่นดิโอ้ยคิงตายแล้ว
ตายคิงตายคิงตายคิงตายสวยไม่ต้องอุ้มก็ได้นะไม่ต้องอุ้มก็ได้นะไม่ต้องอุ้มก็ได้นะ
ตายยิงตายออกมาบอกเพื่อนออกมาหน่อย
มามามา
ยิงตายยิงตายออกมาออกมาออกมายิงตาย
มาโคตรตายแล้วน่ะ
พี่มากตายช่วยพี่มากหน่อยช่วยพี่มากโคตรหน่อย
อย่าถอยจนโดนเมหลังเนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้น
พี่โตมาเหมือนเดิม
คิงเออเรารู้ละคิงคือสนับเว้ยเลส
พี่ไอพี่พี่คิวคะแนนคูนะพี่คิวใครวะ
ป้าระวังนะป้าใช่ใช่ป้าป้า
นะคะแนนคูนะ
ช่วยอยู่
คะแนนพี่คิวห้ามตายนะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เลสมาตรงกลางเลสมาตรงกลางเลสมาตรงกลางเลสมารอวับตรงกลาง
กลับมาก่อนพี่คิว
เลสกลับมาตรงกลางเลส
ยิงดิเดี๋ยวยิงดิเออเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่นหลังเข้า
เลื่อนมันลดอยู่นะ
ไม่รอไงเราเพื่อนบอก จะได้เลื่อนรถอยู่ป่ะเพื่อน
ไอ้นี่เราอยู่ขวาได้เหรอจะตาย
ตาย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 ตุ๊พี่ เฮ้ยพี่ดิเล่นพี่ดิ
รถอยู่นะรถอยู่นะเฮ้ยเขามาล้วงหลังนะทางขวาล้วงหลังทางขวา
ยืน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 
หลังมาขวา
กูได้กูได้
วิ่งกับผมวิ่งกับผม
ตาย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 สอง
ยังไม่ตายนะยังไม่ตาย
เขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้ว
รถอยู่บ้านรถอยู่บ้านรถอยู่บ้านบอกหน่อยดิ
ตัวขวาเลยที่หลังไปฆ่าตัวขวาเลย
เขาอยู่ซ้ายมือนะเขาอยู่ซ้ายมือเยอะนะ
ไม่ถึงไม่ถึงระยะไม่ถึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นมาขวาเอ้ยเลื่อนไปรถแล้วเล่นมาขวาเล่นมาขวาเอ้ยเล่นเล่นออกซ้ายเล่นออกซ้ายไป
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
พี่ล้วงปืนไหนซ้ายบนอ่ะ
ยืนพี่รีบยืนหน่อย
ล้มครับล้มล้มล้ม
ระเบิดแฟดมีขวาบนนะมีให้เก็บนะ
น้องน้องเดี๋ยวยืน
นิโมเมชั่น
ยืนยืนหน่อย
อยู่นะ
ลูกโฟกซ้าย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 
ระเบิดแฟดคนนึง
ยัดไปก่อนยัดไปก่อนยัดไปก่อน
สนับตัวที่เลสแทงอ่ะเอ้ยคิงไอ้คิงตัวที่เลสแทงอ่ะ สวยเลสใช่ปะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตายโอ้มา
ศพออกเอาศพออกเอาศพออกเอาศพขวาออกศพขวาออกเห็นศพขวาปะ
คิงอยู่ข้างในเหรอ
ใช่ใช่ใช่ลงใช่ใช่
ใช่ใช่ผมฆ่าอีกตัวหนึ่งไป
จะได้เท่าไหร่แบบ
เขาติดใครเขาติดมือใครกูต้องระเบิดแล้วว่ากูกดผิดโทษ
คืออะไรลุง
ระวังนะระวังโดนระเบิดกูนะลุง
กูบอกกูกดผิด
ว่าไงโจ
เจอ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 
ว่าฮะ
มาที่เดิมเนี่ยพี่ต้นเนี่ย
ไม่นี่ไง
โตมารอเมดิโต
เออเราเมนเลสเรามีคิงอ่ะ
อนิโมเมชั่นไม่ดูเราไม่บอก
รู้ว่าเขาจะเกิดปะว่าเขาจะออกมาปะ
ออกเดี๋ยวเด้งออก
ดันดัน
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วโต้
ไม่มันออกข้างหน้าพี่ไม่เห็นสวยจะได้
สวย
สวยสวยสวยคิงตายคิงตาย
ออกมาคิงตายออกมาตาย
คิงตายคิงตาย
ถอยได้
เจะได้ตาย
ถอยได้เขาถอยได้
เพื่อนกลับมาด้วยดึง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 เพื่อนกลับมาด้วย
แสดงว่าผมรู้ละ
หลังบ้านโดนสองคน
เอ้ยเอ้ยหลังบ้านโดนมาช่วยช่วยพี่ซอหน่อยช่วยพี่ซอหน่อยข้างหลังข้างหลังบ้าน เดี๋ยวกูมามากระหลอดมากระหลอดเองมากระหลอดเองมากระหลอดนี่
เฮ้ยข้างหลังข้าง
พี่หลำพี่หลำพี่หลำมาซ้ำมาหน่อยพี่หลำ
เดี๋ยวยิงไฟไปเดี๋ยวยิงไฟไป
พี่หลำผมเล่นตัวยืนนะพี่หลำ
ตลอดยิง
สวยสวยพี่หลำตัวซ้ายต่อพี่ พี่หลำตัวซ้ายนะ
มานี่มานี่มานี่
เบรกให้เพื่อนไม่ต้องเบรกเพื่อนไม่ต้อง
เยอะใส่เยอะใส่เยอะใส่เยอะ
ปืนตายสองปืนตายสองปืนตาย
สวยสวยเล่นสวยเล่นกูช่วยพี่ซออยู่
กลับมาทำได้แล้วก็ให้ปรับกัน
เข้าหน้าไปเลยเข้าหน้าไปเลยไปไป
สวยพี่หลำพี่หลำไป
ผมไม่ได้อุ้มปืนออกมานะพี่ผมต้องอุ้มเพื่อนก่อนเนี่ย
เออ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  เฮ้ยกัน เฮ้ยระวัง
รอรอ
กันหน่อยกันหน่อยกัน
ตายเพื่อน
เพื่อนตายปะ
ไม่ตายเพื่อนไม่ตาย
ตายปะไอ้เหี้ยตายปะ
เล่นไปเล่นไปมาเล่นไปมาเล่นไปมาเล่นไป
แล้วมาหน่อยแครอท
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
สวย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 ล็อกล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
ปะปะ
ล้ม แล้วล้มแล้ว
ตายอีก
ตายตายตาย
ลุกลุกลุก
ล้มล้มล้ม
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะตายขวาขวาตายเยอะ
โตมี โตมี
ตายอีกตายอีกตายอีก ยืนหน่อยป่ะยืนยืนหน่อยยืนหน่อย
เขาชุบข้างในเขาชุบข้างในฟรีนี่
ป้าเห็นตัวยืนตายป้า
ไอตัวเขาไอ้นี่วะ
ลุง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  ทีมทีมหน่อย
ให้หนึ่งสอง
เฮ้ยเพื่อนตายปะเพื่อนตายปะ
สอง ไม่ทัน
ออกก็ได้เอารถออกก็ได้ออกก็ได้ออกก็ได้เดี๋ยวเล่นให้
นึกไว้ซ้ำให้หน่อยพี่นึกไว้ซ้ำให้หน่อย
ยิงดิยิงดิยิงดิ
เฮ้ยบอกเพื่อนเข้าวอลหน่อยดิ
ขอสองคน
ปล่อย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 พี่หลำซ้ำเลยได้ตัวเนี้ย
มันมันมันไอ้ไอ้บอล
เลื่อนรถอยู่ไหมอ่ะเลื่อนรถปะ
ไม่ลดไม่ลดไม่ลดข้างในไม่ลดครับข้างในไม่ลดไม่ลดเรื่องไม่ลด
เราโฟกัสคิงออกเลยไอ เจไดอ่ะไอเจไดอ่ะ
ใช่ปะ
ไอ้นะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
มาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้อย่าอย่าตามไปหมดข้างหน้า
รัวไปรัวไปก็รับหน้าหน่อยครับรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยรับหน้า
ปล่อยปล่อยปลาเล่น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 
ระเบิดระเบิด
ไอเล่นเล่นโฟกัสปืนเล่นโฟกัสปืนเล่นโฟกัสปืน
ขาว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 
อันนี้กูว่าแฟดเพื่อนนะ
จะได้เยอะหน่อย
เฮ้ยหลังมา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 
อุ้ย
โดนตันโดนตัน
ไม่ใช่นะไม่ตายนะล้มไม่ใช่นะ
โฟกัสปืนเล่นเล่นเล่นโฟกัสปืนเล่นโฟกัสปืนโฟกัสปืนเล่น พี่คนมาย่าผมพี่
เพื่อนตายแล้วเพื่อนตายหนึ่ง
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นด้วยนะแคสนะ
พี่คนยืนยืนผมด้วยปะเราเรายืนผมเรายืนผม
เป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้โหจะเบรกข้างหลังให้
ปืนปืนมีกระบอกเดียวนะเล่นเซฟหน่อยนะ
ตาย
ชุบชุบเพื่อนนะเอ้ยขอชุบนะเล่นเล่นขวาป่ะเล่นซ้ายป่ะ ตายชุบตาย
ลมนะ
ซ้ำซ้ำซ้ำตัวนี้ให้หน่อยซ้ำตัวนี้ให้หน่อยซ้ำตัวนี้ให้หน่อยซ้ำตัวนี้
พี่เป็นคนยืนยืนผมยืนผมยืนยืนยืน
ตัวนี้คิงตัวนี้
ยืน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 รอยืนไอ้จู
ยืนแล้ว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 
จูจูตามไป
ช่วยช่วยหยิบหยิบศพที่มือ
ตายตายตายอีก
ศพมันนอนเต็มเลย
ชูไม่ได้วะ
บอกน้อยอุ้มตัวบอกน้อยอุ้มตัวบอกน้อย
หยิบศพออกด้วยนะโต้อย่าลืม
ที่วิ่งอยู่คิงนะตัวที่วิ่งอยู่คิงนะตรงกลาง
ยืนยืนได้ป่ะยืนให้ผมได้ป่ะ
ตัวนี้คิงตัวนี้คิงตัวนี้คิงสนับคิงนะ
ยืนรอยืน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 
ยืนให้ยืนให้ยืนให้ใจเย็นยืนให้ใจเย็น
ปล่อยพี่คิวไปเลย
รู้เรื่องครับ
แค่หลอดเห็นตายป่ะ
ไปข้างหน้า
สองตัวสองตัวสองตัวอุ้มทุบอ่ะ
คิงยังไม่ตายเห็นไหมคิงอยู่
ยิงอยู่ขวา
คิงอยู่ขวา
รอยิงตัวนี้หน่อยแต่ตอนนี้จะเกิดที่ผม
ยืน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 
ยืนให้ยืนให้ยืนให้
ยืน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 
ปล่อยปล่อยปล่อยผมปล่อยเลยผมปล่อยเลย
หรอมีหลังตัวนึง
ตายตายคิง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 ตาย
รอไว้รอไว้รอไว้เดี๋ยวผมไปตามให้
ขวาเยอะนะรับรับรับขวาหน่อยได้ป่ะขวาเยอะนะขวาเยอะนะ เฮ้ยพี่ต่อพี่ต่อลงหลังพี่ต่อ เฮ้ยช่วยพี่ต่อหน่อยพี่ต่ออยู่ข้างหลัง ช่วยพี่ต่อหน่อยเออ
ถอยมาถอย
พี่พี่หลำพี่หลำมาซ้ำข้างหลังหน่อยพี่
มันตายตรงกลางนะ
เพื่อนที่เอาเพื่อน
เอ้า
ตาย เฮียยังโหดไอ้สัตว์
ลงข้างเราคน
เอาศพออกหน่อยเอาศพตรงกลางออกหน่อย
เฮ้ยมาช่วยตรงกลางหน่อยมาช่วยตรงกลางหน่อย
เอาศพตรงกลางออกหน่อยศพตรงกลางออกหน่อยรอรอกูไปช่วยก่อนเฮ้ยรอรอกูไปช่วยรอไปช่วยรอไปช่วยรอระวังหลังนะ
มานะปืนสายปืนจะยิงกู
ไปไปไม่รับไม่ไปเล่นเล่น
นี่ดีกว่า
ยืนยืนให้หน่อยได้ป่ะยืนยืน เฮ้ยเฮีย เฮ้ยซอโดนป่ะเฮ้ยหลัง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 
มาดันเอาเพื่อนบ้านเรานะ
เดี๋ยวจิบเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวปิดชุบเองไอ้มามาปิดชุบกูหน่อยข้างหลัง
ใช่ไหนเนี่ยอยู่ใกล้เกิน นี่นี่ล็อตไอ้
ตาย
ได้แล้ว
ตอนล็อกสองเลย
เชี่ยยังโหดไอ้สัตว์
ไหนกลับนะ
มันเล่นตรงกลางดิมันเล่น
เล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางหน่อย
เพื่อนมาเล่นตรงกลางหน่อย
เล่นตรงกลางหน่อย
กลางบางมาก
ยิงมาเขาเยอะๆเอ้ยเพื่อนตายข้างในไอจูตายข้างในอ่ะ
ตาย
โอ้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยจะเอาจะกู้ไอ้โจ
เพื่อนตายบ้านเขาเยอะนะเพื่อนตายบ้านเขาเยอะเพื่อนตายบ้านเขาเยอะ
เออไอ้เหี้ยเกาะกูหมด เกาะผมหมดว่ะผมก็ว่าเอ๊ะทำไมมันนี้วะ
เขาเขาเขาชุบเขาชุบมาเชปล่อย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 มาเช
ไม่พี่มาโคตรยา เออ เออ เออ
ตาย
ผมวันนี้ผมเกาะหมดเว้ย เฮียกูเอาจัดไอ้สัตว์ ยังโหดยังตรึงอ่ะ
ปืนปืนอยู่กลางวงเลยปืนอ่ะปืนอยู่กลางวงเลย
เกาะผมหมดว่ะ
ดูปืนอยู่กลางวงเลย
เกาะหมด
เล่นไปเลยเล่น
ปืนอยู่กลางวงเลย
ชุบพี่หลำนะ เฮ้ยโทษครับ
ตาตรงนี้
มันทำได้วะไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่ได้ทีหลังจะไม่ได้ทำ ห้ามถือศพเล่นแต่กูชุบเนี่ย นี่พี่หลำปะ อุ้ยเจ็บ อุ้ย ไปไป
จะมาเอาเพื่อนนะให้ผมปิดให้ได้
ข้างในเพื่อน
เพื่อนรถไหมอ่ะ
รถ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 
อ๋อโอเคโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว โฟกูบ้าจัดเลย
ไปเล่นไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ออกมาเร็ว
เอ้ยหลอดหลังหลอดหลังหลอดหลังเข้าหลอด
หลอดหลัง
โอเคสวย
ดันมานะเขาจะดันมานะ
ลุงใช้เป็นคนเดียว
เดี๋ยวสกัดให้
ซ้ายบอสซ้ายซ้ายเราบอสซ้ายเรา ช่วยพี่เบิร์ดหน่อยรอน
เหลือสองนัดล่างสุด
โทษโทษ
ยืนให้ยืนให้ยืนให้
สุดหมดแล้วนะ
เฮ้ยกูจะตายมีกรอบแบ่งพี่ปะ
เขาจะขึ้นมาเพื่อนนะเห็นไหม
เดี๋ยวกูกูรอปิดตัวชุบเองกูรอปิดตัวชุบเอง
กันหน่อยกันหน่อยชุบอยู่ชุบอยู่
กูค้างอะไร
กันให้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 โต้แทงไปก่อน
ตายเยอะนะตายเยอะ
พี่เลสบอกแทงไปก่อนแทงแต่กู ป้าผมมาป้าผมมาป้า ปืนตายนะปืนตายเฮียโคตรโหดไอ้สัตว์ sense เกมระดับ professional โอ้โห เฮียการลงปืนแบบ professional อ่ะ เฮีย ไม่จะไหววะอย่างเงี้ย เล่นเองเองเอาคืออะไร ดูไงอ่ะ คิวลีด
เสร็จแล้วครับ
จะได้มาเพิ่งออก
เข้าไปสิบเจ็ดอ่ะคิดแล้วกันปากฉลามนะนี่ปากฉลามเข้าไปสิบเจ็ดตัว คิดว่าไง
ขอบคุณครับ
ไอจูไม่ได้เล่นเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เก้าเก้าเดี๋ยวมีอีกรอบนะ
ประชาชนต้องคืนวอลป่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เบิกรถ
ไม่จะบอกว่า
ประชาชนอย่าลืมคืนวอลนะครับ
ฆ่าไปเยอะมาก
เสร็จแล้วใช่ไหมมา
เอ้ย
ยังมี
มันสกอร์สกอร์ไม่ค่อยขึ้นปะ
น่าจะไม่ขึ้นมั้ง
เพราะผมผมฆ่ายี่สิบกว่าตัวเมื่อกี้ แต่ผมฆ่าได้สิบเจ็ดอ่ะ
จริงๆผมสักสามสิบเลยนะแต่ว่ามันบั๊กครับไม่ขึ้น
เฮ้ย
ใช่ผมบั๊ก
ขึ้นครับพี่ของพี่อ่ะพี่คิว เอ็ม วี พี ครับมันต้องเลื่อนลงมา
ไม่เราเป็นแก๊งเราไม่ต้องคืนบอลพี่
นี่ผมฆ่าเป็นสามสิบแล้ว
คืนแค่ตอนประชาชน
สิบเก้า
แต่แต่สกอร์มันขึ้นไม่หมดไงบางตัวตีไป
แล้วไม่แข่งต่ออีกเหรอ
สี่ทุ่มครับมีแข่งสี่ทุ่มครับ
เอ้ยเอ้ยฮัลโหลครับเบิร์เบิร์รถคนนึงได้ป้าไปส่งเราหน่อยเดี๋ยวเรามาเราไปซื้อของแป๊บหนึ่งสิบนาที
ความรู้สึกว่ามันขี่ยากไหมแบบมันขี่แบบไม่ค่อยขี่
ใช่ใช่แม็กแม็กก๊อฟกับแม็กเบสมันไม่
ครับผม
ไม่ต้องหลอด
แต่ตำแหน่งของเราคือมันต้องล้วงปืนถูกไหม
ใช่ลงปืนกับคิง คือหาคิงให้เพื่อน แต่ผมฆ่าไปสิบแปดตัวไม่หลับเลย
พร้อมกันไม่ได้
ปากฉลาม
ไอ้เหี้ยก้าวหน้าเล่นเบิร์บ่อยนะไอ้เหี้ยให้ดูไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ มันมันเปลี่ยนใหม่เพื่อน มันเกิดเกิดไกลกว่าเดิม มันเกิดข้างหน้ากูรอข้างหน้าเว้ยแต่มันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังกู กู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 รอข้างหน้าประตูใช่ใช่กูรอข้างหน้าประตูแต่มันเกิดข้างหลัง
ภาพไม่ตรงนั้น
เอออันนี้กูได้เกาะได้ยังไงวะเนี่ยเกาะมาห้าตัว
ทำไมผมไหมล่ะพี่
จูตีไม่แตกเลยเหรอ
ตีแตก
ทำไมมัน
ขึ้นเป็น
เออไม่
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ